ช่องลมเย็นแฟมิลี่สวัสดีค่ะ ไม่ได้ลงคลิปยาวมานานมากๆเลยคิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากด Subscribe ให้กับช่องของลมเย็นแฟมิลี่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะจะมาชวนเพื่อนๆที่ชอบไม้ดอก ดอกเล็กๆ แล้วก็ปลูกง่ายๆ ออกดอกตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นไม้ดอกที่มีความทนทานทนฝนทนแล้งทนทุกสิ่งทนทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่ว่าจะปลูกไว้ที่ไหนเธอก็ไม่เคยรับโลกนี้ไปเลยค่ะ นี่คือแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ค่ะ
แพรเซี่ยงไฮ้ เป็นพืชตระกูลเหมือนพืชคลุมดิน มีเครือยาวๆ แล้วก็ออกดอกเล็กๆ ตามข้อตาของการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาบอกก่อนนะว่าแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขามีหลายสีด้วยนะ หลายท่านก็คงจะคุ้นชินแล้วล่ะ เพราะว่าแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ย โอ้โห ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กจนโตเราก็รู้จักเขาเลยค่ะ บางบ้านเรียกว่าคุณนายตื่นสาย เพราะว่าคุณนายเขาจะตื่นประมาณ เก้านาฬิกาค่ะ แล้วเขาจะเข้านอนราวๆบ่ายสามนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนี้ในช่วงที่เขาบานและหุบนะคะ นี่คือการขยายพันธุ์แบบง่ายๆ เราเตรียมดินค่ะ วันนี้ไม่ต้องยุ่งยาก ใช้ดินถุงใส่เข้าไป วันนี้นิดใช้กระถางขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ ก็ใส่ดินเข้าไปไม่ต้องล้นไว้ขอบกระถาง เราจะหั่นชิ้นของต้นแพรเซี่ยงไฮ้เป็นข้อๆยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วแบบนี้ค่ะทุกคน วางลงไปบนดินในกระถางนะคะ แบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำวิธีนี้แล้วโรยลงดินในบริเวณในสวนบ้านของเพื่อนๆที่มีตรงไหนก็ได้นะคะ ขอให้มีแดดส่องถึงอย่างน้อยวันละ สี่ถึงหก ชั่วโมง เพราะว่าน้องแพรเซี่ยงไฮ้เขาชอบแสงแดดมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญถ้าหากเราปลูกในกระถางแบบนี้อย่าลืมรดน้ำให้น้องเขาอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งด้วยนะ
นี่ค่ะ
ตัดง่ายๆทำง่ายๆกันแบบนี้เลย
ในส่วนของการดูแลนะ
หลังจากที่เราวาง ต้นของแพรเซี่ยงไฮ้ลงไปบนดิน ขั้นตอนถัดไปเราจะทำการโรยดินกลบหน้าให้มิดเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะว่าน้องแพรเซี่ยงไฮ้เขาจะหายใจไม่ออกนะคะ เขามีความทนทานอย่างที่แจ้งให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะ สภาพแบบไหนเขาก็อยู่ได้หมดขอให้มีดินค่ะ ขอให้มีดินเกาะสักนิดนึง น้องแพรเซี่ยงไฮ้เขาสามารถอยู่รอดปลอดภัยที่สำคัญออกดอกได้ตลอดปีเลยจ้า หลังจากกลบหน้าดินเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆแบบนี้เลย หลังจากนี้ประมาณ สามสิบ วันน้องเขาจะเริ่มเจริญเติบโตแล้วติดดอก ในส่วนของการบำรุงดอก ก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ที่มีอยู่ หรือจะเป็นปุ๋ยชนิดเคมีสูตรเสมอที่บ้านนี้จะใช้สูตร สิบห้า หรือสูตร สิบหก สลับส่วนใหญ่จะใช้เป็นปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ ปลูกในกระถางอย่าลืมนะคะ ดูแลน้ำให้ดี เดี๋ยวน้องจะเหี่ยวเฉาได้นะคะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องลมเย็นแฟมิลี่ด้วยนะคะ